สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ หิมะตกดีใจหลาย มันหากระตกได้ที่สองมื้อนี่แหละแต่ว่ากระตกเรื่อยๆละว่าแต่มันน่ะกระตกไปน้ำ <coughs> ฝน เปื่อยไปน้ำแต่ว่านี่2-3 มื้อเราอยู่จังซะ มื้อนี้ก็สิตก ประมาณ20 เซนได้ มันว่า20 เซน ก็สิตกประมาณ20 เซนมาสั่นว่า ตกคักอยู่ดีนะ อยู่เมืองนี่ยังบ่เท่าใดเด้ แต่ถ้าอยู่ไอ้ทั้งเหนือทั้งลับปีไปนั่น เดี๋ยวนี้ลบ40 องศาแล้ว ลบ40 องศา ความหนาของมันก็ที่อยู่ เป็นเมตรละมั้งอยู่ลับปีอะ เป็นเมตรแล้ว งามหลาย งามคักกว่าหิมะงาม ข่อยก็มักอยู่ข่อยมักหลายว่ะงามหลาย เว่าพื้นว่าหนาวก็บ่หนาวเท่าใดดอก หรือมันเคยความเคยชินว่ากองฟืนข่อยหรือเปล่า กองคืนข่อยก็มีแต่หิมะ กองฟืน ว่าพื้นว่ามันบ่หนาวเท่าใดดอก ก็ธรรมดา ข่อยว่า บ้านเฮายังหนาวก็เลยยามมัน <laughs> มึงก็มึงมัน จับใบไม้ด้วยป่ะ งามคักหลายป่ะงาม นี่กองฟืนนี่นะ ในป่าในเขาข่อยบ้านข่อยก็ได้ ป่ะแต่ละต้นไม้มีแต่อันนั้น มีแต่หิมะ ถ้าเป็นรับปีหั่ง พุ่นแล้วเป็นเม็ด2 เม็ดพุ่นแล้วความหนาของหิมะ พอหลังคาแต่หลังคาก็เป็นเม็ดพุ่นแล้วค่ะแม่นอยู่ทั้งพุ่นน่ะแต่ว่าอยู่นี่ก็ ปีนี้ย่านอยู่แล้วแต่มันหากก็เริ่มต้นนะยังอีกไกล ยังอีกหลายเดือนอยู่ว่าพุ่น หิมะ มึงรู้พุ่น กำลังตกนะแม่มพอ หิมะกำลังตก ย่อยปกปกปกอยู่บ่